นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่ารัฐบาลได้เตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่จะเดินทางเข้ามาประเทศไทยเพิ่มขึ้นในปีนี้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้านสาธารณสุขยืนยันว่าประเทศไทยมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางทุกด้านโดยวันนี้มีเที่ยวบินขาเข้าจากจีนจำนวน สิบห้า เที่ยวบินผู้โดยสาร สามพันสี่ร้อยหกสิบห้า คนและในช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมีเที่ยวบินจากจีนกว่า สามร้อยแปดสิบ เที่ยวบินมีผู้โดยสารประมาณ หนึ่งแสน คนสำหรับแนวทางการรับนักท่องเที่ยวเป็นไปตามมาตรการด้านสาธารณสุขและคาดการณ์ว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้าประเทศประมาณ เจ็ดถึงสิบ ล้านคนซึ่งท่าอากาศยานทุกแห่งมีขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารได้เพียงพอโดยเน้นย้ำให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น
โอ้เดี๋ยวมาเยอะแน่ที่เราโฟกัสไว้เนี่ย เจ็ดถึงสิบ ล้านคนจากจีนนะจากเดิม ยี่สิบ ล้าน วันนี้ผมตั้งคำถามอย่าไปวิตกเรื่องจีนทั่วโลกก็มีสถานการณ์ที่เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เรื่องของโควิดเนี่ยไม่ได้เป็นโรคระบาดนะเป็นโรคประจำถิ่นซึ่งรักษาได้อยู่แล้ว
สำหรับปัญหากระเป๋าสัมภาระล่าช้าและการให้บริการรถสาธารณะที่พบก่อนหน้านี้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเดินหน้าเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าได้มีการหารือร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคมั่นใจว่าไทยมีความพร้อมและยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนหลังจากทางการจีนอนุญาตให้ประชาชนเดินทางออกนอกประเทศพร้อมยืนยันจะไม่เลือกปฏิบัติเนื่องจากขณะนี้ยังคงมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในทุกประเทศทั้งนี้จากการคัดกรองป้องกันและดูแลรักษานักท่องเที่ยวต่างชาติตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่พบว่านักท่องเที่ยวเป็นเหตุทำให้เกิดสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามแนะนำให้นักเดินทางทุกคนฉีดวัคซีนให้ครบอย่างน้อยสองเข็มเพื่อป้องกันการป่วยหนักหากติดเชื้อระหว่างเดินทางขณะพำนักในประเทศไทยแนะนำให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการหารือกันเบื้องต้นเพื่อจัดระบบและกำหนดแนวทางการให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่สนใจรับบริการโดยให้สถานพยาบาลภาครัฐจัดหน่วยฉีดเฉพาะจุดสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินำร่องในจังหวัดท่องเที่ยวขนาดใหญ่ได้แก่กรุงเทพมหานครภูเก็ตเชียงใหม่พัทยาโดยคิดค่าบริการตามความเหมาะสมขณะที่กรุงเทพมหานครเตรียมมาตรการเข้มป้องกันโควิด สิบเก้า รองรับนักท่องเที่ยวพร้อมกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดการปฏิบัตินายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หลังนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทยว่า ได้เตรียมความพร้อมภายใต้สี่มาตรการคือ ประเมินสถานการณ์ความพร้อมเรื่องเตียง บุคลากร และวัคซีน ประเมินจุดเสี่ยงที่มีแนวโน้มนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เช่น เยาวราช ถนนข้าวสาร โรงแรม และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ จัดตั้งศูนย์บัญชาการโควิด สิบเก้า เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเน้นย้ำผู้ประกอบการปฏิบัติตามมาตรการชาพลัส ทั้งนี้โดยส่วนตัวมีความกังวลแม้การเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ จึงได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง นภศรแก้วคำ รายงาน